พบกับบริษัท Ridshare channel เช่นเคยนะครับ อ่ะวันนี้นะได้ตัวกล้องเว็บแคม Logitech C920 มาครับอ่ะนี่สั่งผ่าน Shopee นะฮะอันนี้ฮะด้านนี้ผมแกะนะฮะเมื่อกี้ฮะแหม นี่คือการแกะแบบรวดเร็วครับนะทุกท่านอย่าทำตามนะฮะเพราะว่ามันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้แต่ก็มันไม่น่าผิดพลาดนะฮะเพราะว่าดูฮะข้างในเขาแพ็กเกจมาดีนะนี่ฮะกล่องหนึ่งกล่องครับ นะอันนี้ก็ ตัวสินค้าตัวเว็บนะอันนี้ผมสั่งจาก logi.shop ก็คือจากofficial
Logitech
ของ Logitech ใน Shopee เลยนะครับนะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเลยนะผมซื้อมาเฉยๆนะ ซื้อมาจะใช้ stream เนี่ยนะครับ โอ้เขาซีมเขาแพ็คมาอย่างดีนะฮะนะก็ถือว่าดีอยู่นะ เพราะว่าปกติในกล่องมันก็มี กล่องของมันอยู่แล้ว แล้วเขาก็ใส่ bubble มาห่อกันกระแทกด้วยครับ <laughs> มันแกะยากนิดนึงฮะ ก็แน่นหนาดีฮะโอเคฮะเนี่ยสภาพนะฮะ สภาพหลังจากที่เรา นี่ฮะแกะมาแล้วเป็นอย่างนี้ฮะ Logitech นี่ฮะ Logitech ใช่ไหมฮะ C920 Pro HD Webcam นะครับเนี่ยละเอียด 1080 ฮะจะได้ frame rate อยู่ที่ 30นั่นเองนะถ้าสมมุติว่าเป็น 720 ก็จะได้ frame rate ที่ 30 เหมือนกันนะถ้าเป็นอีกตัวนึงก็คือ C922 นี่ก็จะเป็น720 เนี่ยก็จะเป็น frame rate 60 ได้นะแต่ว่าจากการไปดูรีวิวมาแล้วนะครับนะไอตัวนี้กินขาดครับนะเพราะว่า C922 เนี่ยก็คือมันเหมาะสำหรับทำ vlog มากกว่าก็คือการที่ไปเที่ยวอะไรอย่างนี้มากกว่านะออกนอกสถานที่มากกว่านะครับก็เลยจัดตัวนี้มาในราคา 2,000 กว่านะครับไปหาซื้อกันได้นะครับถ้าใครสนใจนะครับอันนี้ก็เลยนะฮะจัดตัวนี้มาครับแล้วเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับไหนต้องแกะตรงไหนฮะไหนแกะไหนครับอ๋อ มาเล่นอะไรฮะตรงนี้นะ นี่ครับอ่ะ อ๋อมันมีติดตรงนี้ฮะโอ้โหละเอียดยิบย่อยเยอะจริงๆเลย แกะไงครับเนี่ย อ๋อนี่ไงโอ้โห เรื่องง่ายๆก็ทำให้เป็นเรื่องยากได้ด้วยแกะยากเหมือนกันนะเนี่ยโอเคหลังจากเมื่อกี้นะใช้มือแกะอยู่นานแกะไม่ออกนะเราก็มีอุปกรณ์ตัวช่วยฮะกรรไกรนะ กรรไกรจะทำให้เราไม่ห่างกันนั่นเองแน่กรรไกร เนี่ยเมื่อกี้โอ้โหดูแกะมือมันก็พังเอาแกะกรรไกรดีกว่าตัดครับตัดเลยฉับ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 ตัดเลยจับฉับฉับฉับแล้วหลังจากนั้นก็แกะฮะนี่ฮะออกมาในสภาพสวยงามพระราม8พระราม9พระราม10ก็ได้นะ อันนี้เอาอะไรเนี่ยทำไมเอามาอ๋อข้างในมีอีก นึกว่าเอาแค่กล่องเปล่าให้เรานี่ฮะ เทมาเลยเทมาเลยฮะนี่คือการรีวิวแบบนี้ฮะ โอเคนี่ข้างในหมดแล้วนะข้างในหมดแล้วนะครับข้างในหมดแล้ว แล้วมันมีอะไรอีกไม่มีแล้วนี่โอเคนี่เราก็ได้เป็น Logitech นะใบคู่มือฮะ ใบคู่มือ เนี่ยบอกว่ารุ่นอะไรเนาะ c920 อันนี้ถึงที่เราจะได้มาครับโอ้โหนี่โอ้โหรัวเอาไปโยนทิ้งหมดแล้วเมื่อกี้ <laughs> เนี่ยคือสิ่งที่เราได้มาครับก็คืออันนี้เลยนะ ก็คือตัวกล้องนะตัวกล้องเนี่ยตัวกล้องนี่ตัวกล้องฮะ เราแกะออกมาฮะ เราได้ตัวกล้องแล้วก็นี่ฮะสายนะฮะพร้อมสายนะ พร้อมสายนะครับ โอเค เดี๋ยวนี่ฮะมันมีสติ๊กเกอร์มันมีอะไรเขียนป้ายกำกับไว้ด้วยนะว่า Logi นะ Logi โอเคฮะ นะ Logi ประมาณนี้เดี๋ยวเนี่ยเราจะแกะตรงนี้เลยนะแกะยังไงครับเนี่ย เนี่ยเรารอยนั้นได้ ขอเวลาแกะอีกนะ ตัดครับเรามีกรรไกรก็ตัดครับนะตัดเลยฮะตัดชับชับชับตัดเลยตัดชับชับชับ นี่ฮะแกะครับแกะ แกะยากนะก็ต้องแกะอยู่ดีฮะ ชุบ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  เรียบร้อยฮะเอาส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องออกจากเฟรมไปก่อนโอเคนี่ฮะเรามาถึงนี้แล้วตอนนี้เห็นไหมฮะตรงนี้มันก็จะมีที่ มันก็จะมีนี่ฮะเราดึงมาออกนิดนึงฮะนี่ฮะมันก็มีอะไรนะที่หนีบนะที่หนีบ ไหนไอ้นี่ครับหนีบครับเนี่ยเราสามารถตั้งบนคอมแล้วก็ให้มันหนีบกับตัว หน้าจอได้นะครับนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งฮะ นี่ฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงเนี้ยมันจะมีที่ให้เรา ใส่เรียกว่าอะไรนะไอ้ขากล้องได้ด้วยนะสมมุติว่าเราต้องการตั้งอยู่กับโต๊ะนะฮะแล้วก็ หาตัวขากล้องมาตั้งได้นะครับก็ประมาณนี้ อันนี้ก็คือรูปทรงนะฮะภายนอกที่เราจะเห็นนะตรงนี้มันจะมีลำโพงด้วยนะครับนะตรงนี้จะมีลำโพงด้วยนะครับแต่ตรงด้านหน้าเขียนว่า HD 1080p นะครับนะ HD 1080p นั่นเองนะครับแล้วก็ Logi นะฮะของ Logitech นั่นเองนะครับรูปทรงก็ถามว่าน้ำหนักเบาไหมก็น้ำหนักโอเคอยู่นะครับก็น้ำหนักถือว่าไม่หนักนะฮะเบาดีฮะนี่ฮะตั้งนี่ฮะเวลาเราตั้งอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสมมุติว่าอันนี้เป็นหน้าจอคอมนะฮะสมมติว่านี่เป็นหน้าจอคอมนะฮะเราก็มาตั้งนี้ฮะ เราตั้งมาข้างหน้านี้ฮะแล้วก็หนีบไปฮะ หนีบขึ้นมา ประมาณนี้ฮะเดี๋ยวให้ดูฮะนี่ครับ อันนี้หน้าจอคอมเราตั้งนี้ฮะปุ๊บแล้วก็หนีบมานี้ชิปโอเคมันก็อยู่นะแต่ว่าอันเนี้ยเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับและนี่ฮะก็คือเราก็จะได้รูปทรงประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยตัดภาพไปดูอีกทีหนึ่งนะตอนที่ใช้งานบนหน้าคอมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น จากกล้องนี่ใช่ไหมฮะ ครับอันนี้นะ เนี่ยครับพอเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยฮะตรงนี้มันก็จะเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับผมเป็นสีน้ำเงินเนาะนี่ฮะก็จะได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมเราสามารถตั้งค่าได้นะครับผมเวลาเราเชื่อมต่อกับตัวโปรแกรมนะฮะอันนี้คือบางริดเอาไว้ใช้ตัวกล้อง Logitech นี้เอาไว้เวลา stream นะครับผมแต่ว่าคือ กล้องเนี้ยซื้อมาเมื่อ2 ปีที่แล้วนะฮะแล้วก็บางทีก็ stream ไป 2-3 เดือนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือแบบเอาไว้อัดวิดีโออย่างเดียวนะครับผม นะครับผมก็ลองใช้กันดูครับผมเหมาะสำหรับ stream มากเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็น C922 เนี่ยคือจะไม่ค่อยเหมาะสำหรับ stream เนาะเพราะว่าเหมาะสำหรับการออกไปถ่าย vlog มากกว่านั่นเองนะฮะหรือว่าไปข้างนอกนั่นเองนะครับผมโอเคเนาะก็ใครต้องการกล้องราคาถูกนะครับผมแล้วก็เอามา stream เนาะแนะนำเป็นตัว C920 นั่นเองนะครับของ Logitech นั่นเองนะครับผมโอเคครับ และนี่ฮะหลังจากที่เราแกะกล่องไปนะและนี่ฮะพรีเมียมจาก Logi Shop นะฮะจากใน Shopee นะที่บังริดสั่งไปครับนี่เขามีของพรีเมียมให้ด้วยครับเพราะช่วงนั้นตอนที่บังริดซื้อก็คือจะเป็น ช่วง 10.10 นะฮะมันเป็นเรียกว่าอะไรนะวันครบรอบอะไรสักอย่างหนึ่งของ Logitech นะครับนะ
39 ปี
อ๋อ39 ปีนั่นเองนะครับนี่ฮะเขาให้นี่บังริดมันด้วยครับ นี่กระเป๋า Logitech นะจริงๆบังริดแกะก่อนหน้านี้แล้วนะ <laughs> มันก็เลยดูแบบเปิดปุ๊บได้ปั๊บนะแต่จริงๆอ่ะมันจะนะฮะมันจะมีเนี่ยฮะถุงมาให้อย่างนี้ด้วยนะแล้วมันเลยแกะถุงครับแล้วก็แกะใส่สายเรียบร้อยแล้วนะลองเล่นดูแล้วนะครับก็ประมาณนี้ฮะ สวยงามพระราม 8มากเลยตามทุกท่านนะบังริดขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดระฆังดังตุ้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 งไปเลยนะครับผมโอเค
Amazing!